เปิดโฉมหน้าผู้ได้ช่อดอกไม้งานแต่ง แอร์-ไอซ์ ที่แท้คือนางเอกสาวคนนี้เพิ่งเปิดตัวแฟน เริ่มต้นชีวิตคู่ฐานะสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการสำหรับเจ้าสาวคนใหม่ของวงการบันเทิง แอร์ ภัณฑิลา เมื่อวานนี้ 17 กรกฎาคม ถือว่าฤกษ์งามยามดีควงหวานใจหนุ่มนักธุรกิจ ไอซ์ รัชสิทธิ์ เข้าพิธีวิวาห์หวานอย่างอบอุ่นและเรียบง่าย ท่ามกลางเพื่อนๆญาติๆจากทั้งสองครอบครัวมาร่วมยินดีกันอย่างหนาแน่นเลยล่ะค่ะ ก่อนจะช่วงค่ำจะมีอาฟเตอร์ปาร์ตี้ซึ่งเพื่อนๆคนวงการบันเทิงเนี่ยก็ได้ตบเท้ามาร่วมงานร่วมยินดีกับบ่าวสาวอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ และอีกหนึ่งในไฮไลท์ของงานก็คือการโยนดอกไม้ และงานนี้ก็ตกเป็นของนางเอกสาวโบว์ เมลดา ที่ควงแขนมากับหวานใจพระเอกหน้าตี๋ อาเล็ก ธีรเดชนั่นเองค่ะ ว่าแต่คู่เนี้ยเขาเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ